ตอนนี้เรากลับมาอยู่กันใน Payday 2 นะครับ จริงๆเนี่ยผมหยุดเล่น Payday 2 ไปแล้วนะครับ แล้วก็ ไม่ได้คิดว่าจะทำคลิปต่อแล้วนะครับ แต่ว่า คลิปนี้ถือว่าทำให้เป็นพิเศษแล้วกัน หวังว่าจะมีประโยชน์กับหลายๆคนนะครับ ที่อยากจะฝึกเล่นด่านแบงค์นะครับ แบงค์แบบไหนก็ได้นะครับ ไอ้ 3-4 แบบของมันนะครับ รวมถึงFirestarter วันที่ 3 ด้วยนะครับ จะเป็นแบบนี้หมดเลยนะครับ สำหรับใครก็ตามที่อยากจะหัดเล่นด่านนี้นะครับในการ stealth นะแล้วก็ไม่อยากจะฆ่าตัวประกันเลยนะครับ แต่ว่าเจอปัญหาที่ว่าประชาชนเยอะมากนะครับ แต่มีเชือกแค่ 6 เส้น แล้วก็ ยังไม่คล่องนักกับการที่จะควบคุมคนทั้งหมดนะครับ ในระหว่างที่จะต้องขนเงินด้วยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยคลิปนี้เนี่ยจะเป็นการสอน การ stealth ด่านแบงค์นะครับ โดยที่ควบคุมด้วยเสียงนะครับ นั่นก็คือการใช้ skill Control Freak นั่นเองนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับ skill Control Freak เนี่ยจะอยู่ใน skill ของ Mastermind นะ skill แรกๆเลยน่าจะ tier 2มั้งประมาณ tier 2นะครับ ด้านซ้ายเป็นรูปผู้หญิงวิ่งนะครับ อันนั้นนะครับต้องใช้นะครับ เพราะงั้นเนี่ย ในครั้งนี้ครับปืนที่ผมใช้ ปืนพกนะครับจะเก็บเสียง แต่ว่าปืน Assault Rifle จะไม่เก็บเสียงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องใช้เสียงของปืนในการช่วยควบคุมผู้คนนะครับ ก็คือการยิงขู่นั่นเองนะครับ ก่อนอื่นเลยสิ่งที่เราจะต้องรู้นะครับ ก็คือจะต้องหา ห้องยามให้เจอนะครับ เพื่อปิดกล้อง เพราะว่าในระดับของ Dead Wish นะครับ กล้องจะเป็นไททันนะครับ
Solid control. Stand down.
ซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะจำเป็นจะต้องใช้
Some engaged.
skill ของ Ghost ด้วยนะครับ ที่เป็น ECM Jammer ไม่ใช่ ผมจำชื่อ skill ไม่ได้นะครับ skill ของ ECM น่าจะ tier บนๆแล้วล่ะ ที่ทำให้สามารถใช้ ECM ในการเปิดประตูที่ต้องใช้คีย์การ์ดได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่มี skill นี้เนี่ยเราจะต้องไปจัดการกับ Manager ให้ได้ก่อน เพื่อลุ้นว่ามันจะมีการ์ดไหมนะครับ แล้วก็ถึงจะเอาการ์ดอันนั้นเนี่ยมาเปิดประตูได้นะ เพราะงั้นเนี่ยแนะนำว่ามีเลเวลสักหน่อยนะครับ แล้วก็ มาเปิดอันนี้นะครับ มาเปิดประตูนี้ แล้วก็หลายๆคนนะครับ ที่เล่นด่านนี้จนคล่องแล้วเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าผมเล่น แบบค่อนข้างช้านะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถใช้ Control Freak เล่นให้เร็วกว่านี้ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้คือผมทำแบบสอนคนที่เพิ่งหัดเล่นจริงๆนะครับ เพราะงั้นเนี่ยมันต้องเป็นแบบ play safe นะครับ แล้วก็ ครอบคลุม ในเขาเรียกอะไรอะ ครอบคลุมพื้นฐานนะครับ ที่เขาจำเป็นจะต้องใช้นะครับ ประมาณว่าไม่จำเป็นต้องรู้มุมเยอะ ไม่จำเป็นจะต้องรู้อะไรมากมาย ก็สามารถเล่นตามได้นะ เพราะงั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่เล่นคล่องแล้วก็สามารถข้ามคลิปนี้ได้เลยนะครับ ต่อนะครับ ทีนี้เนี่ยในฉากนี้นะครับจะมีการ์ดทั้งหมด 4 คนนะครับ นั่นหมายความว่าเราสามารถจัดการการ์ดทั้ง 4 คนได้ เราก็สามารถตอบวอลได้โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าวอลจะไม่พอนะครับ เพราะว่ายังไงก็มีแค่ 4 คนแน่นอนนะครับ แต่สิ่งที่ต้องกังวลมากกว่าในด่านนี้เนี่ยก็คือจำนวนของประชากรนะครับ ซึ่งมีค่อนข้างเยอะ แต่ว่าถือว่าไม่ยากจนเกินไป เพราะว่าประชากรทั้งหมดนะครับ ประชากรเลยนะประชาชนทั้งหมดนะครับ ของด่านนี้เนี่ยจะมีเดินข้างนอกแค่ 3 คนนะครับ น่าจะ 3-4 อันนี้ผมเริ่มจำไม่ได้แล้ว น่าจะ 3 คิดว่าน่าจะ 3 เพราะในรอบนี้ที่ผมเล่นมันมีแค่ 3 นะครับด้านนอก
We're fine here. Thought I saw something,
แล้วก็
but I didn't.
ประชาชนอื่นๆเนี่ยจะอยู่ในตัวตึกหมดเลยนะครับ
Fine, right?
ซึ่งทำให้การควบคุมด้วยเสียงเนี่ยถือว่าง่ายนะครับ โอเค ผมเก็บศพยามคนแรกนะครับ เราสามารถยิงตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็เข้าออกตรงนี้ได้ ถ้าเกิดว่า concealment ของเราสูงนะครับ ก็คือค่า detection risk ต่ำ ก็จะสามารถเดินผ่านตรงนี้ได้ง่ายนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่คล่อง ก็ไม่ใช่ใครไม่คล่อง ถ้าเกิดว่าใครที่มีค่า concealment ไม่สูงนัก สำหรับมือใหม่เลยนะ สำหรับมือใหม่เลยนะครับ แนะนำว่าเปลี่ยนอุปกรณ์ที่ใช้ แล้วทำให้ค่า detection risk ต่ำกว่า 5 ไว้แล้วกันนะครับ มันจะง่ายนะครับ ถ้าแตะ 10 เนี่ย ผมคิดว่ามือใหม่บางคน ถ้าพื้นฐานไม่ดีเลยนะครับ อาจจะเริ่มยากแล้ว เพราะงั้นก็ต่ำกว่า 5 จะดีที่สุดนะครับด่านนี้เนี่ยเวลาที่เราจะฆ่าการ์ดครับ สิ่งที่ต้องระวังก็คือตัว Bank Manager นี่แหละครับ มันเป็นตัวละครเดียวที่จะเดินอยู่ในตึกนะครับ ไม่นับยามนะ เป็นประชาชนคนเดียวนะครับ ที่จะเดินอยู่ในตึก เพราะงั้นเนี่ยมีโอกาสที่เรายิงการ์ด เอาใหม่ มีโอกาสที่เรายิงยามนะครับ แล้ว Bank Manager จะเดินมาเห็น เพราะงั้นก็คอยตื่นตัวนะครับ
Sorry,
ระวังไว้ตลอดด้วยว่ามันจะเดินมาหรือเปล่านะ
Control. Got dick fingers, you see. Pressed alert by accident.
โอเค ทีนี้ผมก็เก็บศพครั้งที่2กับการ์ดคนนี้นะครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าผมใช้กระเป๋าศพหมดแล้วนะครับ 2 ใบนะครับ แต่ว่าการ์ดเนี่ยเก็บไป3แล้วนะครับ มีในห้องการ์ด1คนนะครับ มีที่ผมเก็บเป็นกระเป๋ามาเนี่ยอีก2คนนะครับ เหลือการ์ดแค่คนเดียว เพราะงั้นถ้าเกิดว่าผมยิง ผมจะไม่สามารถเก็บได้นะครับ แต่ว่าก็ต้องระวังแค่ Bank Manager เท่านั้นเอง เพราะงั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าอยู่ในสถานการณ์แบบนี้แล้วยังเล่นไม่คล่อง แนะนำว่าให้จัดการกับ Bank Manager ให้ได้ก่อนนะครับ เราค่อยจัดการกับการ์ดจะปลอดภัยกว่า แต่ว่าในกรณีที่เราไม่สามารถจัดการทั้งการ์ดทั้ง Bank Manager ได้ในตอนนี้นะครับ เราก็สามารถใช้เวลาของเราตรงนี้เนี่ย ตรงที่ไม่มีอะไรทำเนี่ยครับ ออกมาด้านนอกตัวตึกนะครับ เพื่อจับประชาชนที่เดินไปเดินมาข้างนอกนะครับ อย่างที่บอกครับว่าน่าจะมี3คนนะครับ รวมถึงตัวที่อยู่ตรงมานั่งด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่า ตรงมานั่งหน้าธนาคารไม่มีใครนั่ง แปลว่ามันจะเดิน 3 คนเลยนะครับ แต่ถ้าว่ามีนั่งอยู่ 1 คน แปลว่าจะนั่ง 1 แล้วก็จะมีเดินหน้า ไม่ใช่เดินเดินอยู่ข้างหน้า จะเดินอยู่รอบๆธนาคารอีก 2 คนนะครับ รวมแล้วก็เป็น 3 เท่ากันนะ แต่ว่ามันมีความง่ายอยู่ครับ ก็คือมันจะมีซอยเพียบเลยนะครับ ในด่านนี้ซอยที่อยู่ข้างนอกตัวตึกนะครับ สามารถซ่อนประชาชนได้นะครับ เพราะงั้นก็คอยมองจังหวะให้ดีๆครับ แล้วก็ จับประชาชนข้างนอกให้หมดก่อนที่จะปิดธนาคารทุกครั้งนะครับสำหรับมือใหม่นะทุกครั้งนะ เพราะว่าถ้าพลาดขึ้นมาเดี๋ยวจะแก้ไม่ทันนะครับ โอเค ตรงนี้ผมจะถือโอกาสจับ 2 คนพร้อมกันเลยนะครับ
Down!
That hostage is going to slow the cops down.
Come with me!
อ่ะระหว่างนี้นะครับ ผมจะเดินไปเดินมาอย่างนี้แหละนะครับ เพื่อหาจังหวะหาโอกาสนะ ระหว่างนี้เราจะมาคุยเรื่องของ skill การสำหรับใครที่เป็นมือใหม่จริงๆ เราก็ยังไม่รู้มากนักว่า skill มีอะไรบ้างสำหรับการ stealth นะครับ skill Control Freak ที่ผมพูดถึงนะครับ ความสามารถของมันก็คือเสียงอะไรก็ตามที่เราทำนะครับ จะทำให้ประชาชน ที่ได้ยินเสียงนั้นนะครับ ลงไปนอนกับพื้นนั่นหมายความว่าผมสามารถใช้เสียงโดยที่ไม่ต้องใช้เชือกนะครับ อันนี้หนึ่ง skill ละ แล้วก็ skill ที่ 2 ที่จะเป็นต้องใช้ในด่านนี้นะครับ คือควรจะต้องมีนะครับ ก็คือ skill เชือกนะครับสำหรับมัด ตัวประกันนะครับสำหรับมัดประชาชนนั่นแหละ มันจะเพิ่มขึ้นมาอีก 4 เส้นนะครับ รวมแล้วก็เป็น 6 เส้น ถ้าจำชื่อ skill ไม่ผิดน่าจะเป็น Cable Tie นะครับ แล้วก็ skill สุดท้ายที่ใช้ในการเปิดประตูนะครับ ที่ผมจำชื่อไม่ได้นั่นแหละของ Ghost นะครับ ที่ใช้ jammer เปิดประตูได้นะครับ skill นั้นเนี่ยให้อัพเป็นระดับ Ace นะครับ ก็จะสามารถใช้เปิดประตูได้นะครับ แต่จริงๆถึงไม่มีก็สามารถใช้ได้นะครับ ไม่ใช่ <laughs> ถึงไม่มีก็สามารถเล่นด่านนี้ผ่านได้นะครับ เพียงแต่ว่ามันจะยากกว่านะครับ ก็เลยแนะนำว่าถ้าเป็นมือใหม่แล้วพอจะมีเลเวลอยู่บ้างก็ ลองดูครับ เพราะว่า ใน patch ปัจจุบันนะครับ ของตอนนี้เนี่ยผมไม่รู้อัปเดตไปถึงไหนแล้วนะครับ ผมไม่ค่อยได้ตามแล้ว EXP เก็บง่ายมากนะครับ การอัพเวลเป็นอะไรที่ง่ายมาก เพราะงั้นเนี่ยการหาเลเวลมาเพื่อที่จะอัพ skill ทั้งที่เรายังเล่นไม่คล่องถือว่าไม่ยากนะครับ ก็Hoxton Breakout แหละนะครับ น่าจะเป็นด่านเดิมที่ใช้เก็บเลเวลได้ดี ก็ไปเก็บเวลด่านนั้นก่อนนะครับ จนมีเวลสัก ไม่ต้องเยอะมากครับ ก็สามารถเล่นด่านนี้ได้แล้วล่ะ สำหรับคลิปนี้เนี่ยถือว่าใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ แต่ว่าผมจะขอ ไม่ตัดช่วงไหนออกเลยนะครับสำหรับใครที่ เพิ่งหัดเล่นใหม่แล้วก็อยากจะดูว่าผมทำอะไรบ้างทั้งหมดเลยนะครับ ตั้งแต่ต้นจนจบเลยเนี่ยจะได้ ดูได้นะครับ แต่ว่าสำหรับใครที่อยากจะข้ามตรงนี้ไปนะครับ ผมจับ Bank Manager ได้ตอน 10 นาทีครึ่งนะครับ สามารถข้ามไปดูตรงนั้นได้นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะผมก็จัดการกับการ์ดคนสุดท้ายได้ตอน 12 นาที 20 วินะครับ สามารถข้ามไปดูตรงนั้นได้เหมือนกันนะครับ
Guys, the thermal drill. Go get it.
On the ground! On the ground! Come on! Guard, stay quiet.
We're fine, Control. Oh, just wanted to hear your voice.
โอเคจัดการกับการคนสุดท้ายได้แล้วนะครับ ก็ถือว่าปลอดภัยแล้วนะครับ เพราะว่าตัวละครที่เดินทั้งหมดของเกมของด่านนี้เนี่ย ไม่เหลือใครเดินแล้วนะครับ จะมีแต่พวกยืนกับที่แล้วก็นั่งอยู่กับที่นะครับ ขั้นต่อมานะครับผมจะเหลือIncendiary Jammer นะครับ อีกหนึ่งอันนะครับ ที่จะใช้ในการปิดธนาคาร เพราะว่า จริงๆแล้วผมสุ่มหลายรอบนะครับ แล้วมันได้เป็นตู้ข้างหลังนะครับ ผมก็สุ่มจนมันเป็นด้านหน้านี่แหละนะครับ เพื่อจะทำตรงนี้ให้ดูนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าตัวตู้เซฟอยู่ที่ด้านหลังของธนาคารเนี่ย เปิดไม่ใช่เปิด ปิดแค่ครึ่งแบงก์ก็สามารถจบได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นอันนี้เนี่ยจะได้เห็น วิธีการเล่นที่ยากกว่ากันนิดนึงนะครับ จะได้เป็นข้อมูลที่เยอะกว่านะ ตรงนี้เนี่ยเราต้องเช็คมาก่อนว่าประตูด้านไหนที่เปิดเอาไว้นะครับ จะเปิดข้างเดียวนะครับ อย่างที่เห็น ให้เราจัดการกับคนในนี้ก่อนนะครับ ถ้าจะฆ่าก็ฆ่านะครับ แต่ถ้าจะไม่ฆ่าก็สามารถตะโกนหรือว่ายิงขู่ได้นะครับ ด้วย Control Freak แล้วก็ skill ตะโกนที่อัพมานั่นแหละ ทีนี้ครับเรื่องของการใช้เชือกนะครับ ให้เราใช้เชือกกับตัวละครกับประชาชนนะครับ ที่เราคิดว่า น่าจะสั่งให้หมอบอะยากนะครับ เพราะว่าเชือกไม่พอแน่นอนนะครับ ให้เราเลือกให้ดีว่าจะเอาใครนะ ส่วนตัวละครที่เหลือนะครับ ที่ยังขึ้นเครื่องหมายอยู่เนี่ยที่ผมไม่ได้มัดนะครับ ผมจะต้องคอยสั่งมันเอาไว้ด้วยการตะโกนนะครับ แล้วก็ด้วยการใช้เสียงอะไรก็ตามในการขู่นะครับ เสียงในที่นี้นะครับ สามารถเป็นเสียงระเบิดก็ได้นะครับ เสียงปืนก็ได้นะครับ เสียงกระจกแตกก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าใครเอาเลื่อยมาก็เอาเลื่อยมา ปั่นอากาศขู่ก็ได้นะครับ จากตรงนี้ไปจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ ผมก็จะคุมคนนะครับ ในธนาคารไปเรื่อยๆนะครับ ใช้ปืนยิงบ้าง แล้วก็ใช้ตะโกนบ้างนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะข้ามตรงนี้นะครับ ไปดูตอนที่เปิดตู้เซฟได้แล้วก็สามารถข้ามไปที่ 21 นาที 10 วิได้นะครับ แล้วก็จะเป็นการขนเงินขึ้นรถจนจบนะครับ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เพราะว่ามันไม่เหลืออะไรที่เสี่ยงแล้วนะครับ ยกเว้นว่าจะ ไม่รอบคอบในการสั่งให้หมอบเองนะครับ อันนั้นก็ถือว่าพลาดเองนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราคอยยิงเรื่อยๆ คอยตะโกนเรื่อยๆ ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้จนจบนะครับ
Stay still. Stay.
Stay put. Stay! Don't move! Don't move! Stay down! You're playing a new game. Called move and I'll fucking kill you.
Stay put.
Your turn. Stay still! Stay put! Stay put! Stay down! Move and I'll execute you, you fucker.
Stay put.
Stay! Stay put! Stay down! Stay down! Don't move! Don't move! Don't move! Don't even fucking breathe!
Stay put.
Stay down! Got something to say? I don't care. Shut your mouth.
Stay down!
Stay put! Stay down! Stay down!
Stay put.
Don't move! Stay down! Stay still! Stay! Stay down! Stay put! Stay down! Don't move! Stay put! Stay put! Stay down!
Stay put.
Stay put! Stay still! Stay down! Stay down! Don't move! Stay still! The ground is full of heroes.
Stay down!
Don't join them. Stay down! Stay! Stay put! Stay still! Don't move! Stay down! Stay down! Stay! Stay down! Don't move! Stay put! Stay down! Stay! Stay! Stay put! Stay still! Stay still! Stay put! Stay down! On the ground now! Stay down! Stay down! Stay down! Stay still!
Stay down! Stay down! Stay! Stay down! Stay put!
Move and I'll execute you, you fucker.
Stay! Stay down! Stay still! Stay still! Stay put! Stay! Stay down! Stay down! Stay! Stay put! On the ground now! Stay down! Stay put! Don't move! Stay put! Stay put! Stay put! Don't move! Stay down! Stay put!
Stay!
Don't move! Don't move! Don't move! Stay down! Stay! Stay down! Stay put! Stay down! I'm telling you to fucking get on the ground! Stay put! Don't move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 !
Stay still!
Stay down! Stay put! Stay down! Stay down!
Stay!
Don't move!
Stay! Got my eye on you, so I have.
Stay down! Don't move! Stay put! Stay down! Don't move!
Alright, we're playing a new game
Stay!
called Move and I'll fucking kill you.
Don't move!
Your turn!
Stay put! Don't move!
Stay still!
Stay down! Stay put! Stay down! Stay put!
Stay still!
Don't move!
It's open. Bag the money.
Ground or you'll eat my fist, you
Don't move!
All right, bring it to the van. It's right across the street.
Stay down! Stay put!
Stay still!
Don't forget about those safe deposit boxes, folks. Can be good stuff in there.
Stay! Stay still!
Don't move!
Don't move! Don't move! Stay down! Stay put! Stay put! Stay down! Smile for the camera. Don't move! Stay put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 ! You don't want me thinking about you. You really don't. Stay still! Stay put! Don't move! Stay put! Don't move!
Okay, we can leave now. But try and take it all if you can.
Stay put! Stay down! Stay put! Stay put. All right, we're playing a new game called Move and I'll fucking kill you. Your turn. Stay! Don't move!
โอเค จบนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ การควบคุม ประชาชนด้วยเสียงนะครับ ก็คือ skill Control Freak นะ คิดว่าไม่มีอะไรให้สงสัยมั้ง <laughs> คิดว่างั้นนะครับ แต่ว่าถ้าสงสัยอะไรก็เขียนไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ ผมอาจจะไม่ได้มาตอบเอง เพราะว่าผมไม่ได้เล่นแล้วนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆหลายคนที่อยู่บนเพจก็ยังคงเล่นอยู่นะครับ หรือว่ามาถามบนเพจก็ได้นะครับ ไม่ต้องถึงกับ inbox นะ ถ้าเกิดว่าถามบนเพจเลยครับ คนที่รู้จะได้มาตอบให้นะครับ หรือว่าใครที่เขากำลังขยันเล่นขยันซ้อมในช่วงนี้จะได้มาตอบให้ เนาะ อ่ะ พักเอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ